ต้องชี้แจงตรงนี้นะคะว่าการฝากไข่แต่ว่ายังไม่ฝากครรภ์นะคะ
เออ ยินดีด้วยนะ ยินดีอะไรนะครับ
ยังไม่
คุณดาวไงคะ คุณดาวแบบมีน้องยังครับผมใจเย็นๆนะฮะ
ยัง
อะไรนะครับ มันต้องปีนี้แหละครับผม
ฝากไข่ค่ะยังไงคะ
ฝากต้องชี้แจงตรงนี้นะคะว่าการฝากไข่แต่ว่ายังไม่ฝากครรภ์นะคะ
เออเพราะว่าทุกคนทักแบบยินดีด้วยนะ
มันมี
ยินดีอะไรนะครับ
ยังไม่
คุณดาวไงคะ คุณดาวแบบมีน้องยังครับผมใจเย็นๆนะฮะ
ยัง
มีคนเข้ามายินดีเยอะ
เยอะมาก
ก็ล่าสุดไปทำงานค่ะแล้วเป็นงานกีฬาสีเราก็แบบเหมือนเต้นสันทนาการให้กับแฟนๆก็มีคนทวีตว่าพี่ดาวเป็นห่วงเพราะว่าพี่ดาวอ่ะเขาท้องอยู่ไม่ใช่หรอเขาเต้นยับขนาดนี้ได้ยังไง เราก็เลยจะบอกตรงนี้นะคะว่ายังไม่ได้ท้องนะคะแค่ฝากไข่ยังไม่ฝากครรภ์นะคะ
แต่เริ่มกระบวนการแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
เริ่มอธิบายหน่อย
เรียบร้อยไปแล้วเนาะ
ก็คือดาวต้องอธิบายก่อนว่าดาวอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีลูกยากอะไรหรอกแต่ว่าคือด้วยความที่ดาวอ่ะเข้าสามสิบห้าไปแล้วแล้วหลังจากนี้ค่ะมันก็จะเรียกว่าไข่มันก็จะร่วงโรยตามกาลเวลาของมันไปใช่ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยคือดาวจะไข่เยอะมากแบบห้าสิบฟองอะไรเงี้ยแต่ว่ามันใช้ได้จริงๆอ่ะคือแค่แบบยี่สิบสามเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโหดีเหมือนกันที่เราเหมือนไปจัดการมันให้ให้ไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยี่สิบสามฟองนั้นเนี่ยมันก็ดันเป็นยี่สิบสามฟองที่แบบเหมือนหน้าจริงๆไข่คนเรามันต้องหน้าเรียบแต่ของเราคือหน้าขรุขระแล้วอ่ะคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดมาจากแบบ
ตามอายุตามอายุ อืม
ความสูงวัยของเรา มันเกิดมาจากความแบบอายุเยอะเนี่ยแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้ให้ทุกคนเหมือนแบบให้ผู้หญิงเนี่ยวางแผนอนาคตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆก็เลยเหมือนทำคอนเทนต์แล้วก็แชร์ให้ทุกคนดู
อืม
พี่แอนก็ดูแลดีเลยเหมือนกัน
ด้วย
ก็พยายามครับ
อืม
เพราะว่า เขาก็มีคนพูดมาเหมือนกันว่า ถ้าเริ่มฉีดฮอร์โมนแล้วเนี่ย เราก็เหมือนซ้อมเวลาเขาท้องใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าพอเขาฉีดฮอร์โมนฮอร์โมนเขาจะแบบสวิงมาก ก็จะเป็นสอง
อืม
week ที่แบบ เจอแต่ละแต่ละวันคือจะไม่เหมือนกันเลย คนละร่าง <laughs> อะไรเงี้ยครับ หรือแบบพูดอะไรผิดนิดนึงก็แบบกลายเป็นเรื่องแบบโหร้องไห้แบบสุดๆอะไรเงี้ยครับ ก็คือต้องพยายามทำความเข้าใจเขาเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นกัดฟันไหม
อืมจริงๆจริงๆสำหรับผมนะผมว่า เขาอ่ะก็ช่วยครึ่งหนึ่งสำหรับผมนะหมายถึงว่าเขาเขาก็เตรียมตัวรู้แล้วว่าโอเคเดี๋ยวมันจะอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เขาก็พยายามจะใจเย็นที่สุดแหละ
อืม
แต่เห็นเลยว่าบางทีแบบเขารู้แหละว่ามันเกิดจากภาวะแบบอันเนี้ย
อืมอืม
แต่เขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ไง <laughs> ก็ร้องร้องไห้แบบเหมือนก็ก็รู้แหละว่ามันงี่เง่าแต่ก็ก็มันก็มาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ก็ต้องคือคือไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจอแล้วแบบเอาจริงแค่เขาแบบต้องฉีด เอ่อแบบไม่รู้กี่เข็มอะเป็นเวลาสองอาทิตย์อะแค่นี้มันทรมานทรมานผมเยอะ ผมฟังเขาบ่นเขาเขาด่าเขาอะไรได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับสบายมาก
แต่ดาวรู้ตัวไหม
ค่ะ
รู้ตัวไหมตอนที่เราแบบสวิงอะ
การบ่นการด่านี่รู้ตัวไหมคะ
หนูอะไม่ได้ไม่ได้ด่าหรอกแต่หนูแบบบ่นแล้วก็เหมือนแบบเราจะตาขวางขึ้นหน่อยนึงอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า
อ่ารู้ตัวอันนี้รู้ตัวดี
ค่ะ ใช่อันนี้อันเนี้ยรู้ตัวเราจะตาขวางขึ้นหน่อย
หน่อยนึง หน่อยนึงเนาะ หน่อยนึงแหละหน่อยนึงหน่อยนึง
แบบปิดประตูดังก็จะแบบ
ใช่นิดอะไรนิดอะไรหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งบางทีประตูผมไม่ได้ปิดนะบางทีแบบลมมันแรงเอออะไรเงี้ยก็จะแบบมีนิดนึงหรือแบบพูดโทนเสียงเปลี่ยนบางทีเราก็แบบทำงานเนาะเขาถามอะไรเราก็คุยงานไปเสียงแบบแข็งนิดนึงเอาละ
อืม อืม
ทำไมพูดจาไม่ดีทำไมคุยทำไมต้องพูดจาไม่ดีเลยก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรถือว่าเขากำลังแบบอยู่ในช่วงนี้อะไร
เออ แต่
ตอนนี้มันถือเป็นช่วงช่วงโอกาสของเราไหมคะพี่ดาว
ไม่หรอกค่ะ คือจริงๆอะดาวอะมันไม่ใช่แค่เขากลัวเสียเราไปนะดาวก็กลัวเสียเขาไปเหมือนกัน
โอ
เพราะฉะนั้นอะดาวพยายามพยายามตั้งสติค่อนข้างค่อนข้างเยอะค่ะ
้ย
แต่อย่างที่บอกว่าพอเราไข่เยอะมากอะแล้วมันโตขึ้นระดับฮอร์โมนเรามันก็จะยิ่งมากขึ้นกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องครับ
แล้วเราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่จริงๆเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปกับดาวเลย เพราะว่าดาวรู้สึกว่าไข่เนี่ยน้อง ยี่สิบสาม คนที่อยู่กับดาวเนี่ยสุดท้ายแล้วอะด้วยความที่ชีวิตคนอะเนาะอีกห้าปีสิบปีเราก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะได้ใช้กับเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เดี๋ยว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 
อันนี้คือเผื่อ
คำนี้ คำนี้พูดไม่ได้คำนี้พูดไม่ได้ถอนคำพูดก่อน ถอนคำพูดคำนี้พูดไม่ได้
sensitive sensitive
เออพูดไม่ได้
เราก็เลยเหมือนแบบว่าไม่ได้อยากให้เขามาอยู่ในคลิปเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าคือเขาก็เป็นคนที่เหมือนแบบเสนอตัวเขามาเองว่าเออเขาอยากทำให้จริงๆเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราลำบาก แล้วเขาก็
โอ้มันลำบากจริงครับมันลำบากจริง
เออเขาก็ตื่นเช้าไปเรียนรู้เรื่องการปักเข็มเรื่องอะไรต่างๆ เป็นเพื่อนเรา ซึ่งเราก็แบบเราก็บอกตรงๆว่า เราก็เขาก็ได้ใจเราจากตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
โอ้ยจริงหรือเปล่า
แกง แกงก็ช่วยเขาปากด้วย
ผมก็คือต้องผสมยาครับแล้วก็ต้องคอยช่วยเขาจำว่าแบบมันต้องฉีดสลับข้างกันเนาะที่ที่ที่ท้องน้อยอะไรเงี้ยก็ต้องจำว่าอันไหน
เป็นคนทำเองหมดเลย
ทำไปแล้วนะอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบ
อืม
ก็จะมีบางวันแบบที่แบบ ต้องจัดเวลางานให้แบบเพื่อให้ตรงกับกับเวลาที่เขาต้องฉีดยาเพราะมันต้องฉีดเวลาเดิมอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่
ใช่ก็ก็ต้องมาวางแผนกันอะไรเงี้ย
อันนี้คือทำการฝากแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เสร็จสิ้นหมดแล้วค่ะ
เสร็จสิ้นแล้วครับ
ได้มาทั้งหมดยี่สิบสาม
ได้ทองยี่สิบสามฟองใช่ค่ะ
ยี่สิบกว่าฟองใช่ครับ ลุ้นกันครับผมลุ้นลุ้นไปด้วยกัน
รางวัลที่หนึ่งมันไม่น่าถูกแล้วดาว รางวัลที่หนึ่งมันไม่ถูกแล้ว
นั่นเอางี้ดีไหมทุกคนคะซูมหน้าเขาทีค่ะ ช่วยจับผิดหน่อย ช่วยจับผิดหน่อยว่าแบบเมื่อไหร่หน้าอะไรยังไง
คือรออยู่เหมือนกันร้อยเอ่ยอยู่
คือ
เขาถามตลอดเขาถามตลอด
คือ
เออ
ผมก็เลยบอกว่าหรือจะให้บอกหมดเลยไหมล่ะอย่างนี้เออ
<laughs> ใช่ วิธีการให้หนูหยุดถามคือเขาบอกว่ามาเดี๋ยวบอกให้หมดเลยว่าวางแผนอะไรไว้บ้าง
ว่าเตรียมอะไรไปบ้างเออ
เออหนูก็จะแบบคิกคักคิกคักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีเซอร์ไพรส์แหละ
เออ มีเซอร์ไพรส์แหละครับผมมันคงมันไม่หนีไปกว่านี้หรอกเพราะถ้าหนีไปกว่านี้ผมโดนคนทั้งประเทศด่าเหมือนกันอันนี้พูดตรง
ปีนี้ไหมคะปีนี้ไหม
อะไรนะครับ
ปีนี้ไหม
มันต้องปีนี้แหละครับผม
รู้แล้วนะ รู้แล้วนะ
โทษนะ เธอเธอตื่นเต้นอะไร ปีที่แล้วฉันก็บอกว่าปีนี้ไง แล้วตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้เธอยืนอยู่ข้างๆแล้วก็มีสักขีสักขีพยานมันเยอะ
อ่า นับตั้งแต่วันนี้ดาวจะต้อง
แต่งหน้าทุกวัน
แต่งหน้าทำผมเล็บให้สวย
ทุกคนคะ คุณจะไม่ได้เห็นเล็บเปื่อยๆแบบนี้อีกต่อไป มันจะต้องเป็นสีขาว French nail เท่านั้น
จ้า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  จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ